ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกนำกันครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกเพศผู้ครับอายุ3 เดือนครับพี่น้องครับ แม่ถ่ายสูง130บวกครับ30เกือบ40พุ่นละครับเป็นเพศดำครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวครับพี่น้องครับ ตัวที่3เพิ่งสมครับ สมมือนี่ครับหุดตันครับ บ่าวตึงผสมเองครับ แม่เพิ่นขึ้นแล้วครับมือนี้ครับผสมแล้วครับ ขึ้นเมื่อวานครับผสมเมื่อเช้านี่ครับ มือสมครับพี่น้องครับผสมหุดตันครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ งัวดีครับงัวตัวนี้ครับถึงเชื่องครับ ถ่ายสูง130บวกครับเกือบ40พุ่นแล้วครับงัวตัวนี้ครับ เพศเป็นเพศดำครับ หน้าเพิ่นดุดขี้ดินมากบางหันครับเลยขาวแน่ครับ คอลายจังน้อยครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งครับสวดทรงครับ นมสีเต้าครับขาบ่ทกบ่ถอนครับ เพศเป็นเพศดำนะครับ ลูกเป็นลูกเพศผู้ครับอายุ3 เดือนครับ เพศผู้อายุ3 เดือนครับตอนนี้แม่เพิ่นผสมแล้วครับ เพิ่งผสมมือนี้ครับพี่น้องครับ งัวเชื่องครับจับได้บายได้ครับงัวโคมนี่ครับ บ่าวตึงเปิดไปที่ครับ 55,500ครับ สำหรับงัวโคมนี่ครับเป็นงัวสดๆครับ มีลูกมาแล้ว2 ตัวครับ ตัวที่3ผสมหุดตันมาครับผสมหุดตันครับผสมมื้อเช้านี่ครับ เพราะว่างัวขึ้นแต่เมื่อวานครับบ่าวตึงผสมให้มื้อเช้านี่ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ อนาคตไกลๆครับตัวนี้ครับเพิ่งได้ลูกมาแล้ว2 ตัวครับ ลูกเพศผู้ครับตัวนี้ครับ สีแดงสดๆครับลูกครับอายุ3 เดือนครับ แดงครับ อันนี้เพิ่นไปเกียร์ ขี่กับอันขี้ดินมาบางหันครับเป็นดำๆจังซี่ครับ ที่จริงสีเพิ่นแดงสดๆเลยครับลูกเพิ่นครับ ลูกผู้อายุ3 เดือนครับเป็นตาหักครับลำโตยาวครับหนังหนาครับบือลึงย่านๆครับพี่น้องครับ นี่แม่เพิ่นครับหนางามๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้าวให้ไหมครับ เปลี่ยนข้าวฉีดยาฆ่าพยาธิให้ไหมครับบำรุงให้ไหมครับ สำหรับไทยท่านใดสนใจครับนมสีเต้าครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ โครงสร้างใหญ่ยาวครับงัวตัวนี้ครับ บ่น้อยครับ คุณภาพเกินราคาครับ คุณครับคุณครับ เพศเป็นเพศดำครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับพี่น้องครับ โอ้น่าซื้อน่าเลี้ยงแฮงครับงัวโคมนี่ครับ 55,500 ครับ ราคาเบาแฮงครับงัวตัวนี้ครับ ไก่มีรถรับส่งครับ เอาหางใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ อยากตื่นเบาตึงแน่ครับ เบิ่งครับโอ้ยลูกแดงดีขนาดครับพี่น้องครับ อุ้ยบั้นท้ายใหญ่ๆครับลูกครับ ขนาดลูกผสมโตมาได้นี่ครับยังให้ลูกดีปานนี้ครับ ตอบ เมื่อเช้าบ่าวตึ๋งผสมเทียมให้แล้วครับฮุตตันครับ ผสมเมื่อเช้านี่ครับให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ เบิ่งลูกขึ้นครับโอ้ยหน่วยการครับลำตัวยาวครับลูกครับอายุ3 เดือนครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่งได้3 เดือนครับแม่มันขึ้นแล้วครับงัวตัวนี้ลูกที่อยู่ครับ นมสีเต่าครับขาบ่ทกบ่ถอนครับ เดี๋ยวไล่ออกแดดให้เบิ่งอีกทีนึงครับ อันนี้เพิ่นเกียกขี้ดินมาครับเกียกขี้ดินมาครับ เบิ่งครับ เบิ่งไปนำกันยาวๆครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งมีงัวโคมเดียวครับมานำเสนอครับ เบิ่งครับรายละเอียดครับ เล็บงามพี่น้องเล็บดีคอขาดีอยู่ครับ เบิ่งครับเล็บบ่สั้นบ่ยาวครับ โอ้ลูกสีดีแฮงครับ สีแดงเข้มครับลูกครับ โคมนี่นาซื้อนาเลี้ยงครับ 55,500 ครับ สำหรับงัวได้ลูก2 ตัวเองครับงัวตัวนี้ครับได้ลูก2 ตัวครับ ราคานี้หายากแล้วครับราคานี้ครับ 55,500 เท่านั้นครับ สำหรับท่านใดสนใจครับงัวนำบ้านครับงัวบ้านๆครับ ว่าถึงหาซื้อนำบ้านครับ ไปสมงัวกับพ่องัวครับมื้อเช้าครับ 55,500 ครับราคาเบาๆครับโคมนี่ครับ ใครสนใจโทรมาหาบ่าวตึ๋งด่วนครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ผสมแล้วเด้อครับผสมแล้วครับผสมมื้อเช้าครับแม่เพิ่นครับ ลูกอายุ3 เดือนครับงัวตัวนี้ครับ ท้ายสูง130บวกครับ ลูกเป็นลูกเพศผู้ครับ เบิ่งครับ เบิ่งนำกันไปยาวๆเลยครับ อุ้ยครับ ลำตัวยาวครับ งัวโคมนี่ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ งัวตัวนี้ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ คุณภาพเกินราคาครับ ไปออกแดด ออกแดด ไปทางพุ้น ไล่ก็บ่อยากไปครับพี่น้องครับ ฮู้หลายครับ อ้าว สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เรื่อยมาครับ เบิ่งครับ อุ้ย ส่งถ่ายครับ ปั่นถ่ายครับ ใครสนใจครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ ฝากโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนนะครับเด้อครับ 55,500 ครับ สำหรับโคมแม่ลูกแม่นี่ครับ ผสมแล้วเรียบร้อยครับ แม่เพิ่นครับ ผสมมื้อเช้านี่ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ย